อ๋อเอ้ย สดใสเลยนะสิเอ้ยไป สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ก็ตื่นมาอีกครั้งกับผม ว่า ถึงเวลา ไป ใช้ชีวิตอันสุดแสนจะเมามันซะแล้ววันนี้ก็วันนี้ต้องไปทำงานนะครับ โอ้ยตื่นมาตัดคลิปเหลือเพื่อนโอ้ยยังเจ๋ง ทำไมตัวจริงมันไม่ได้ขนาดนี้วะก็เดี๋ยววันนี้เรามีตารางงานก็คือเราต้องไปทำงานนะครับผมวันนี้ ทำงานแล้วก็ไปจีบ จีบ จอสลินด้วยนะครับผมจะเรียกว่าโจลีนแล้วกันนะครับ <laughs> โจลิน โจลีนโจสตาร์นะครับผมวันนี้กินอะไรดีวะ เอาเป็นอ่าเฮ้ยข้าวแกงกะหรี่ จัดมาดิเบิ่มเบิ่มนะ วันนี้จะได้แซ่บๆกันนะครับ คือไม่ต้องซื้อของเตรียมเข้าบ้านเลยผมอยากให้แบบ อยากให้เขาแบบมีการซื้อของเตรียมเข้าบ้าน น่าจะดีกว่าเอ้ยทำไมฝุ่นมันเยอะอีกจังวะ ทำไมเหมือนเหมือนมีฝุ่นเยอะจังเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะดูดิไม่สะอาดเลยครับ สักนิดเดียว แย่ละหรือว่ามันต้องมีการทำความสะอาดด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีการทำความสะอาดด้วยจันเลยแล้วกู กินให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าตารางงานวันนี้เป็นไงบ้างนี่ครับตารางเวลาจะเริ่มทำงานตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ เก้าโมงเหรอโหมันไม่ค่อยมีเวลาเลยงั้นอะแล้วแล้วเราจะจีบโจลีเราได้ไงอะใช่ไหม แย่ละ แล้วหลังหกโมงอะเรามีเวลพอมีเวลาอยู่นะครับ น่าจะไป คุยกันได้อยู่ คุยผ่านแชทได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันทำเขาทำงานแค่สามวันเองไง ที่เหลือก็จะเป็นวันหยุดวันธรรมดาว่างๆครับต่อไปจะเป็นอาหารเบาๆนะครับเช่นสลัด กินเข้าไปกินให้ครบห้าหมู่ไปเลยปามีเวลาเยอะแยะมากมาย เย้เขามีเวลาว่ะเขามีมหาเวลามหาศาลมากมายว่ะ บ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวกลับมาค่อยทำก็ได้กันนะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำด้วยเนี่ย คือ <laughs> บ้านค่อนข้างเละพอสมควร <laughs> ถือว่าเละใช้ได้ กิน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 เดี๋ยวต้องซื้อของเอ่อเข้าบ้านด้วยนะครับเพราะว่า ซื้อแบบตกแต่งบ้านให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเราจะมีช่องตรงนี้ไปทำซากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือถ้าตกแต่งเราจะได้แบบชวนโจลีนเข้ามา อ่า มาอวดบ้าน ชวนอวดบ้านได้นะครับเขาจะได้ประทับใจเนี่ยผมอยากตกแต่งตรงนี้มากเลย เดี๋ยวรอเลยทุกคนรอเลยครับเดี๋ยว เนี่ยถ้าเรามีเงินเมื่อไหร่นะ ตรงนี้แหละมึงเอ้ยโคตรมันบอกให้ อืม เป็นไงบ้างสะอาดขึ้นไหมอ่ะโอ้ ทำทีเดียวสะอาดแม่งหมดจดเลย แต่ตรงนี้ไม่สะอาดอะดิประเด็นอะเอ่อล้างหน้า สาดน้ำอย่างสนุกสนานทำไป <laughs> ทำอย่างนั้นไปทำมาวะ แล้วตรงนี้ทำความสะอาดได้ปะ งีบหลับ นั่งเล่นนั่งพักผ่อน เอ้ามันทำความสะอาดไม่ได้เหรอเดี๋ยวใกล้ถึงเวลางานนะครับอยากอยากรู้จังเลยว่างานมันทำอะไรอะดิอาอุยอาอูอีอาอาถึงเวลาแล้วเราไปทำงานกันเถอะ ผมลืมไปว่าเอ่อ ไอทรงผมผมมันในนั่นน่ะมันต้องเป็นสีเขียวอะ เป็นไม่ใช่เขียวเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขียวอมฟ้า มันเรียกว่าอะไรสีอะไรวะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังก็ได้เอ่อเดินทางไปไปดิไปอ้าวไหนอะ ไหนวะ เอาเดินดิ แล้วทำไมไม่เดินอะมันกดไปทางไหนครับใครรู้บ้างบอกผมทีอ๋อเราอ๋อเรากำลังไปทำงานอยู่ คือตอนนี้เราทำงานอยู่นะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ เนี่ยมันเขียนว่าไปทำงาน นี่อ๋อไปทำงานโอเคโอเคเข้าใจละ กลับบ้าน ก็คือเขาจะหายตัวไปเลยเว้ย เออเขาจะหายตัวไปเลยแบบว่าอย่างไร้ร่องรอย คือไม่ไม่ทำงานให้เราดูเลยเหรอเฮ้ยอย่างนี้มันก็ไม่มันนะดิลาออกได้ไหมอะ นักเลงก็คือมันมันก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมมันก็เหมือน The Sims ป่ะที่ จะไม่ได้ทำไม่เห็นการทำงาน อะไรขนาดนั้นในบางบางบางงานอะไรเงี้ย อย่างนั้นก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่เฟี้ยวเลยนี่ผมลาออกเลยแล้วกัน นี่ผมลาออกเลย ไป ออกแล้ว ไม่มีอะไรเลย โอ้ ต้องผมต้องการงานที่ท้าทายและมีภารกิจที่ดี ว่างงานแล้วอีกแล้วกู หาใหม่ก็ได้ผมต้องการเอ่อเวลางานที่ดีแล้วก็ เหมาะสำหรับผมให้มากที่สุดเดี๋ยวลองเป็นในนี้ดีกว่านะครับ เป็นน่าจะเป็น ผู้ช่วยอาจารย์นะครับผมนี่ น่าจะมันอยู่อันนี้ มหาวิทยาลัย อ่าอันนี้แล้วน่าจะเขาน่าจะแบบว่าส่งเมลมาแล้วว่า ไปทำงานไป ได้แล้วเว้ยมันมีบางงานที่ ที่ไปดูเขามานะมันค่อนข้างที่จะ อ่ามีปฏิสัมพันธ์นิดหน่อยคือแบบไปเล่นได้เล่นข้างในได้นะครับ เออว่าในงานนั้นมันมันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เอ่อ ผมจะทำอะไรวะตารางงาน เอ้ยมาสองวันเองเหรออุ้ยโคตรคุ้มเลย เดี๋ยวเราต้องไปเล่นวอลเลย์บอลด้วยนะครับ ดีเราจะได้ไปหาคนอื่นแล้วก็มีเวลาไปหา เอ่อโจลีนเราด้วยนะครับอ้าวไปเจอนี่มาครับไมค์ครับ เราทำงานอยู่ปะหรือว่าเราค้าง โอเคแล้วมันเราจะหยุดมันจะหยุดนิ่งครับเวลาจะหยุดนิ่ง ผมเจอนี่ แล้วทำไม texture มันมันมันเปิดฝุ่นอะไรงั้นนะหรือว่ามันมัน bug วะ เอาเชื่อเราเล่นเกมเหรอเนี่ยเวรกรรม <laughs> What นี่ผมไปเจอไมค์เทพมาครับ มันขาดไปได้จริงว่ะ นี่ ทรงเนี่ยไมค์ผมทรงเนี่ยแต่ว่าจะเป็น อ่า มันมีที่กันเสียงอยู่ด้วยนะไอ้ part แรกที่เสียงมันแบบว่าเสียงลมเพื่อๆคือผมไม่ได้ใส่ที่กันเสียงเอาไว้นะที่กันเสียงผมเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยเป๊ะๆเลยเนี่ยวันนี้ชิวๆเดี๋ยวเราไปคุยเล่นกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน สุดท้ายวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานมันก็ทำเป็นนักเลงเลยแต่ว่ามันมันคือมันต้องปล่อยปล่อยแบบปล่อยเวลาไปเลยไงมันเออมันมันไม่ค่อยมันอ่ะ เราจะหางานไปเรื่อยจนกว่าจะจะเจองานที่ ต้อง สามารถบังคับเองได้นะครับ บอกเลยว่า มันแน่นอน โอ้ย ขบขันว่ะ เฮ้ยเอาว่ะล่าเริงแจ่มใสว่ะเดี๋ยวจะไปเล่นวอลเลย์บอลกันวู้ฮู้ ไปเลยดีกว่า อ๋อพอพอพอถึงไปตารางงานปุ๊บตารางเวลาปุ๊บเขาเขาก็จะเดินไปเลยเว้ย อัตโนมัตินะครับ เดินดุมดุมดุมไป เฮ้ยแล้วโจลีนแล้วว่าอยากอยากชวนโจลีนไปเที่ยวว่า ไปกระชับมิตรกันสักหน่อยไงรู้จักกันมากขึ้นอยากเล่นวอลเลย์บอลจะแย่แล้วโจลีนอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับผมมีกระตุกเล็กน้อยด้วยนะฮะ texture โหลดไม่ทันด้วยเล็กนิดหน่อย ไป เดินไปเลย เพื่อนๆสวัสดีครับมีคนเล่นวอลเลย์บอลด้วยหรือเปล่า นี่เรามานั่งรอเลยฮะ นั่งรอครับ ถ้ามีคนมาเล่นด้วยก็ก็ดีนะตอนนี้ไม่มีคนมาเล่นเลยเนี่ยเหงาจัด โจลีนอยู่ไหนนะโจลีน แล้วเราจะเรียกโจลีนมาอ่ามาคุยกันได้ยังไงอะ เชิญมาหาปะ นี่เราเชิญ เราสามารถเชิญเพื่อนมาได้นะครับแล้วก็ ไม่ครับเราเชิญโจลีนมาคนเดียว <laughs> เชิญโจลีนมาคนเดียวเลยโอ้โจลีนวิ่งวิ่งมาเลยอะ โจลีนวิ่งมาวู้ฮู้โหโจลีน วิ่งยับวิ่งยับ รีบเกิน คุณมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วมาดูกันว่า เอ่อซอยของคุณโซยจะสร้างความทรงจำ อะไรได้หรือเปล่า
Ha Animo.
โจลีนหยุดดิหยุดน่ารักดิ แล้วแล้วแล้วนางใส่ชุดนี้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะ
Edie.
สวัสดีครับ คือ
Oh, Kania.
คันเนี้ย
Oh, Dule Pravon.
Yavi Farah. Willy Nemo.
<laughs> Krista Te Rista.
อ่าแล้วบอลเล่บอลเราอ่ะ
So Turg.
Judesa.
ผมก็อยากเล่นบอลเล่บอลนะแต่ว่าไม่มีใครมาผมหาผม
Fio Yaluan.
Yarles Bader.
เลย <laughs> ขอโทษด้วย
Huh?
แต่ผมเอ่อแต่ผมคุยกับคุณได้ทั้งวันเลยนะครับ เออคุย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 
So ter. No.
นี่ความสัมพันธ์
Ah.
Suidolo.
คนสนิท
Lixo.
Savonti.
มากกว่าเพื่อนทุกคนผมเป็นคนสนิท สนทนาเรื่องสิ่งใหม่
Ooh, yummy.
<laughs> อยู่ใหญ่
Oh?
Becino Marolo. Finava.
เป็นไงพี่ไอพี่ไอคนสนิท
Vipanulo.
Die Rubli.
Belatia
บาลาทุย
we Bantula.
Ah.
อ่า
Aha.
Konzi. Kolo Maladunavi.
เดี๋ยวก่อนนะ นี่กูมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
Kawandi.
เฮ้ยกูจะมาเล่นบอลเลย์บอลไม่ใช่เหรอ
Landu.
Dun.
กูคุยรัวๆได้เลยครับอันเนี้ย
Invented Daphne.
Du.
Kuti.
เรื่องเล่าตลกทะลึ่ง
Bozoi?
Me for Hermanji.
จุกหน้าผากเฮ้ยเกินไปอันเนี้ยถามเรื่องโรแมนติกอะเอาลองดู
Komi. La.
Flable
Arute.
ชื่อสมอชิวะ
Zul.
คุยได้ทั้งวันแล้วนะคุยได้ทั้งวันเลยไอ้ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ทักมารัวๆเลยครับบอกว่าไอ้เชี่ยว่าอะไรมึงจะชวนกูเนี่ยอ๋อเอ้ยตอนนี้
Boo. Aw. Banai.
ผมสามารถเลื่อนความสัมพันธ์ได้แล้วครับเพื่อนซีเหรอ
Um.
เออสนใจจะมาแบบว่าเป็นเพื่อนซีกับผมไหมครับ
Hmm. Woohoo! Slumsy McKenny Keller.
เพื่อนซีเลยนะครับเนี่ยเอ้ยหน้าจอเริ่มเปลี่ยนสีครับ หน้าจอเริ่มเปลี่ยนสี
Nia.
Piragani, Jabo.
เฮ้ยเพื่อนรักว่ะเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนซี
Kolano Tua.
Silafiante.
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่วอลเลย์บอลกูจะได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใครมาเล่นกูเลยอะ
Ventisti. Uh, Kababawanzi.
วอลเลย์บอลอยู่ว่ะ
Jabaro Mimova.
Rovi.
ลืมวอลเลย์บอลไปหมดแล้วเนี่ย
Vita.
ผมต้องการถามเธอเรื่องอื่นๆที่ว่าเธอชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ถามเรื่องความชอบผมอยู่ได้ทั้งวันนะครับ
Kabadu? Oh, Wolvin. Huh? Leonie.
Ciola.
Uh.
ตอนนี้ผมอยู่ทั้งวันจริงๆนะ นี่ไม่ได้โมนะโอเค
<laughs> Hmm?
ไอไอเพื่อนคนนี้บอกว่าไอเชี่ยกู
Hmm. Billy?
แล้วกูอ่ะ
Huh?
<laughs>
Branta Bivili.
Juki
โอเคคุยไปเรื่อยครับคุยไปเรื่อย
Sianti, Sue, Wawa.
ชมชุดนี่ชมชุดไปครับ
Deontay.
นี่เรารู้แล้วว่าเธอชอบอะไรบ้างใช่ไหม มันน่าจะขึ้นมาแล้ว
Uh-huh.
กำลังนี่กำลังมองหาความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกว่ะ <laughs> ถูกดึงดูดโดยชายอ๋ออันนี้ชอบผู้ชายนะครับมันน่าจะมีการชอบมีรสนิยมชอบผู้หญิงด้วยนะครับเราก็ต้องแบบคุยไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าชอบผู้หญิงก็คือตัดใจได้เลย <laughs> เอ้ยสารภาพรักได้เลยเหรอเอ้ยไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าวันเดียวเองนะเพื่อน
Boo. Aww.
เร็วเกินเร็วเกินมองอะไรครับมองอะไรครับเนี่ยแหละ เริ่มเริ่มเริ่มเป็นคนรักแล้วครับอันนี้ เดี๋ยว
Jemaya Maya, Chabu.
สารภาพรักเลยดีไหมอ่ะ เอ้าไปไหนอ่ะ ไม่ว่างนะครับคุยเยอะเกิน <laughs> โอ้โหได้คุยเยอะเกินเยอะเหลือเกินเอ้ยเราจะไปเล่น surfboard เหรอ ไหนว่าเราจะมาเล่นที่นี่ไง ไอ้เจ้านั่นน่ะ ตารางอะไรกัน วอลเลย์บอลน่ะ วอลเลย์บอลไม่มีใครเล่นเลยเหรอ โอเคไม่เล่นก็ได้ <laughs> ไม่เล่นก็อะไรไม่เล่นก็ได้ อ๋อมันอ๋อเป็นการแบบว่าคล้ายๆแบบโยคะนะครับ เฮ้ยมึงยังร้องอีกเลยฝั่งนู้นน่ะไอเชี่ยคนเดิมเลยมาร้องทุกวันเลย บ้าหรือเปล่า คือผมจะทำให้การคุยของผมมันแบบว่า
Sweet.
คือ ผมอ่ะพยายามคุยกับทุกคนนะครับเพราะว่า
Lo?
จะได้แบบว่าฝึกการพูดการคุย
Annoy.
การเข้าสังคม
Mia Fantina Van.
Hmm.
อันนี้คุยกับกล้องอยู่นะ
Sokafan. Yeah.
จริงๆนะจริงๆเนี่ยไม่ได้โม้แล้วเนี่ย
Yada Duda?
<laughs> ผมว่า part หน้าได้สารภาพรักชัวร์ป้าบเลยฮะนี้ เออ แต่ระบบความสัมพันธ์มันง่ายไปหน่อยผมว่า อาจจะต้องปรับให้มันยากกว่านี้นิดนึงนะมันจะได้แบบเออนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรชิวๆอยู่แล้วถามเรื่องความชอบไป อ่ากลายเป็นเพื่อนกันแล้วนี่กลายเป็นเพื่อนกันแล้วฮะ คุยกันเยอะจัด ผมแค่คุยเฉยนะผมไม่ได้นอกใจด้วยซ้ำอ่ะนี่คือเพื่อนอีกคนหนึ่ง นี่ใครเอาโจลีนนี่หว่า เฮ้ยโจลีนจะมาเห็นผมหรือเปล่าอย่าโจลีน ผมเปล่านะ อ้าวโจลีนวิ่งไปแล้ว โจลีนกลับบ้านละไม่อยู่แล้วครับพี่น้องโจลีนวิ่งวุ่นเลยว่ะโจลีนจะวิ่งวนทำไมอะโจลีนตอนนี้เราอยากอ่าต้องการวาดภาพแต่เราไม่มีที่วาดภาพนะครับ แล้วก็ อ่าอยากคุยเรื่องความปลอดภัยเหรอต้องการทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศถ้างั้นเรากลับบ้านก่อนแล้วกันไอ้เจ้าเนี่ยผมไม่รู้จะไปทำตรงไหนดิประเด็นน่ะ ต้องซื้อ เออเราอ๋อเราเราไม่ได้ซื้อไอ้วาดที่วาดรูปมานี่หว่าใช่ไหม ห้องวาดรูปอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปไปตกแต่งบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวซื้อของเข้าบ้านก่อน จะเป็นการวาดรูปนะครับผมจะซื้อ ที่วาดรูปมาเพื่อทำการสนองนี้ตัวเอง เพราะผมเป็นคนที่ชอบวาดรูป นั่นเองนะฮะ ถ้าซื้อเป็นห้องมามันก็โหดไปหน่อย ซื้อเป็นที่วาดธรรมดาแล้วกันนี่นี่ วาดรูปนะครับ ใช่ป่าวะใช่ดีป่ะใช่แหละ หูใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ อ่ะผมตั้งนี้อุ้ยแล้วต้องออกกำลังกายด้วยเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยครับ แต่เงินเราเงินเราเหลือเฟืออยู่แล้วต้องทำห้องฟิตเนสอีกห้องหนึ่งไว้ข้างๆนะครับน่าจะเป็นห้องเนี่ยเอามาทำเป็นห้องฟิตเนสได้เอาแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวตังค์หมดไอเวนของเยอะเหลือเกิน วาดภาพครับไปถึงเวลาละอยากรู้ยังเองจะวาดอะไร อุ้ยอู่วาดแล้วขายได้ด้วยเหรอ อ่าใช้โคตรเจ๋งเลย ห้าสิบบาทนี่โอ้โหภาพเบอร์เริ่มเทิม อ๋อไม่ได้ขายมันเป็นการซื้อนะฮะ <laughs> เป็นการซื้อมาวาดเฉยๆ คือตอนนี้ผมอยากไปลองทำงานดูอะเดี๋ยวลองเราลองเล่นอีกวันหนึ่งดีไหม โอ้โห ภาพเบลอเลย สะอาด อ๋อนี่ไง ใช้ไม้ถูพื้นนะครับล้าง เราจะ clean บ้านให้หมดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินก่อนดิ กินก่อนกินก่อน โอเคโอเคอ่าทำก่อนก็ได้ <laughs> อุ้ยโอ้ทำแป๊บเดียวเอง ถูนิดเดียวถูถูนิดถูหน่อยวิงการเดียนเลบิโอซ่า ไม่นะหลอนไม่ เป็นไงบ้างสะอาดยัง ไอเชี่ยถูแป๊บเดียวมึงสะอาดแล้วละวะ โคตรเฟี้ยวเลย อ๋อนี่ขายได้ครับไอเอาไปขายที่เออนั่นแหละเอาไปขายในร้านค้าได้ครับยี่สิบแปดบาท งง งงงวยตั้งชื่อภาพงงงวยครับ งงงวย อ่าราคาก็ปกติไปขายไปเพื่อน อันนี้ขายแล้วอ๋อเราสามารถสั่งแอปสั่งอาหารได้ด้วยนะครับสั่งมาส่ง แต่ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้น พี่เลี้ยงเหรอ ขายหมดแล้วโอ้โหมันขายเป็นสินค้าเลยสัตว์ <laughs> เฮ้ยมีคนสั่งของมา ใครอะ ใครสั่งอะไรมาอย่าบอกว่าแมวนะ แมวมีเยอะแล้วนะพอแล้วแมวอะ เออไหนดูให้ อ๋อดีดีดี เป็นแค่หนังสือนะครับ นิยายเหรอ โอ้ถือลอยได้ด้วยอืมโคตรเฟี้ยว ซื้อกินก่อนนะครับ ไม่ได้ซื้อทำทำอาหารก่อนแกงกะหรี่เย้ แสบๆนะคือลือน่ะ ของมันอร่อยอ่ะ ของอร่อยอย่างเงี้ยมันพลาดไม่ได้หรอก ใครๆก็ชอบแกงกะหรี่ <laughs> เฮ้ยหิวหิวจริงๆวันนี้เราสามารถเอาเนี่ยไปขายมือสองได้นะ ของขวัญเพื่อนนะ <laughs> โคตรโหดอะ เอาขายแม่งเลยอะไรเงี้ย อะไรอะ โจลินเขาทักอะไรมาไม่รู้ครับ ฉันอยากเรียนในสาขาเดียวกับคุณและเตรียมตัวสำหรับ อนาคตร่วมกันเอ้ยจริงปะเนี่ย มาดิ เรียนอะไรวะไม่รู้อะตอบไปก่อน ฉันเชื่อจริงๆว่าเราสามารถทำอะไรได้มากมายด้วยกันนะ ว้าว ก็ต้องบอกเลยดูใจ ชอบดูใจหรือเปล่า เฮ้ยผมว่าตอนคืนเนี่ยผมยังไม่นอนผมไม่ง่วงเลยอันนี้คืออะไรไม่รู้อะลองเข้าไปเดินดีไหม น่าจะโอเคนะมันเป็นบ้านหรือว่าอะไรไม่รู้ครับอันเนี้ย คืออะไรอะ มันเป็นแบบว่าไอ้นี่เหรอ เป็นชุมชนนี้เหรอ เหมือนเป็นปาร์ตี้อย่างนี้เหรอ ใส่รองเท้าในบ้าน อ๋อเป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดาอ๋อไม่ใช่เออใช่ใช่นะอพาร์ตเมนต์นะครับ โอ้ ก็มันก็จะดูคนว่ามีคนประเภทไหนบ้างครับ โอเคเดี๋ยวผมลองไปลานน้ำพุดีกว่านะครับนี่ ไปเลยเพื่อนตอนกลางคืนนี่แหละไม่ง่วงเลยสักทีเดียว อยากรู้จริงๆว่าจะมีอะไร อยากมีรถอะรอเลยรถมันมีบั๊กด้วยนะเว้ยรถรถแบบว่า คือแบบ เวลาขับอะถ้าขับไปชนคนก็คือคนแม่งปลิวเลย <laughs> อยากอยากขับรถอะ อยากลงมากเลยอะ อยากเล่นเกมอาร์เคดโอ้โหไม่มี ไหนที่เราแต่งเอาไว้ กลัวอะไรวิ่งไปเลยกลัวอะไรอะเออ เนี่ยโอ้โหนี่ครับที่เราแต่งเอาไว้นะครับ โอ้ยสวยงาม เฮ้ยแต่ต้นไม้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร นี่ ของเริ่ม มันไปปรับตั้งค่าแบบไอ้นั่นอีกแล้วบ้างเนี่ย ค่อยๆค่อยๆมาเนี่ยค่อยๆโหลด ลานน้ำพุนะครับมีร้องเพลงอ๋อถ่ายรูป อ๋อถ่ายรูปคือถ่ายตรงนี้เหรอ ถ่ายเซลฟี่ อี ถ่ายรูปนะฮะ นี่มัน รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะมีไม่มีเทศกาลใช่ไหมมันเงียบเงียบ เงียบกริบ ยังไม่มีใครเหมือนจะดึกเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันเวลาแบบ แม่งห้าทุ่มแล้วแม่งจะเที่ยงคืนแล้วอะน่าจะไปนอนกันหมดแล้วครับ เฮ้ยอันนั้นตู้เกมอาร์เคดหรือเปล่าอะต้องใช้แน่ๆเลย ใช่แล้วแถวบ้านผมเรียกว่าตู้เกมอาร์เคดนี่แหละใช่เลย ลองเล่นตู้คีบไหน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  และครั้งนี้เขาจะได้หรือไม่ แม่งเอ้ย ตู้แม่งโกงผมโดนตู้เกียน
Wetchy. <laughs>
แต่ก็ยังชอบนะ
Trimple pre.
เอาอีก ถึงจะรู้ว่าเสียตังค์แต่กูก็เอา มาดิมาดิเอาเอา แม่งเอ้ยอีกแล้วโอ้โห
Crimba Wetchy.
นี่นี่ฉันต้อง คีบจนกว่า จะได้หรือเปล่าคีบจนกว่าจะหมดตัวเลยหรือเปล่าโอเคเอาเลย
Trimple pre.
อย่ารอช้า <laughs> ตอนนี้เราง่วงแล้วต้องกลับบ้านแล้ว เขานี่แหละเขานี่แหละเอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ยต้องใส่ต้องรอต้องไปนั่งจ้องคน
Wetchy.
เครื่องไหนที่เล่นเยอะๆก็
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ไปเสียบเลย
Trimple pre. Ah.
<laughs> แกโดนเสียบแน่พวกเนี้ยไอ้ตู้เวน
<laughs> Myakozi.
กลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้ง่วงนอนแล้ว แกไอ้ก็แฟดแกไอ้ฟุกแฟดแฟด ตื้อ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 นี่นอนก่อนนะครับคือแบบไม่ไหวแล้วคือแม่งจะหลับแล้วอะ คือเมื่อวานลา ลาก่อนนะทุกคน หวังว่า พรุ่งนี้ ผมจะได้ทำงาน อย่างมี ความสุข อีกครั้งหนึ่ง ขอกฟี่ขอกฟี่ทำไมตัวกระตุกกระใสหนาวแน่ๆเลย หนาวเมื่อเวลาเออ เฮ้